พวกเขาคือเหล่าทหารกล้าที่เสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินของเรา ในโอกาสนี้ผมโปรดิวเซอร์ยุงและพี่อาจารย์ป๋านะครับได้ทำหน้าที่นะครับในฐานะลูกศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลา เดินทางร่วมไปกับพระอาจารย์พระมหาต่อ แห่งวัดแจ้งใน เพื่อมอบเงินปัจจัยเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยนะครับที่บาดเจ็บจากการปกป้องอธิปไตยในครั้งนี้นะครับรวมถึงได้มอบกำลังใจนะครับมอบเงินให้กับครอบครัวของเหล่าทหารกล้าที่ค่ายสุรานารีจังหวัดนครราชสีมาครับต้องเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้นะครับผมและพี่อาจารย์ป๋าเนี่ยได้ร่วมกันประมูลเหรียญพหูรมานเหรียญของหลวงปู่ศิลานะครับเหรียญพหูรมานเหรียญที่หลวงปู่ศิลาเมตตาอธิษฐานจิตนะครับสร้างให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยครับซึ่งจากการประมูลเหรียญในครั้งนี้นะครับเราก็ได้นำเงินปัจจัยจำนวน 200,000 บาทได้รวบรวมและนำไปมอบด้วยตัวเองครับที่โรงพยาบาลค่ายสุรานารีที่จังหวัดโคราชโดยมีพระอาจารย์พระมหาต่อนะครับเมตตานะครับไปเป็นตัวแทนหลวงปู่พระมหาศิลามอบปัจจัยและให้ขวัญและกำลังใจรวมทั้งให้พรซึ่งพรเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่าจะเป็นกำลังใจยิ่งใหญ่ให้พี่น้องทหารเหล่านี้นะครับหายจากการบาดเจ็บและกลับมาทำหน้าที่ได้ดังเดิมครับ
วันนี้นะครับพวกเรานะครับเป็นตัวแทนของหลวงปู่พระมหาศิลา แล้วก็วันนี้พระอาจารย์ต่อทำหน้าที่นะครับมาเป็นตัวแทนหลวงปู่ด้วย มามอบเงินให้กับเหล่าทหารกล้าเพื่อเป็นกำลังใจ 200,000 บาทครับ
ครับ
สาธุ
เงินรายได้ตรงนี้มาจากที่เราร่วมประมูลเหรียญพหูรมานให้แฟนเพจโปรดิวเซอร์ยุงประมูลแล้วนำเงินทั้งหมดมามอบให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บครับ
วันนี้ในนามพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทหลวงปู่มีความห่วงใยเหล่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างยิ่งวันนี้จึงได้มอบหมายให้พระอาจารย์แล้วก็โปรดิวเซอร์ยุงแล้วก็ท่านอาจารย์ป๋านำปัจจัยตรงนี้มามอบให้เป็นกำลังใจ
ขอให้กำลังใจพี่ๆทหารกล้าทุกท่านด้วยนะครับที่ปกป้องอธิปไตยประเทศนะครับ เดี๋ยวเราจะไปมอบโดยตรงกับพี่น้องที่ได้รับอุบัติเหตุจากสงครามครั้งนี้ครับ
เอาตรงๆครับตอนที่ดูนะครับภาพอาการของพี่น้องทหารที่ได้รับบาดเจ็บมาผ่านมือถือเนี่ยยังไม่รู้สึกเท่ากับมาเห็นได้ตาของตัวเองได้มาเห็นจริงที่โรงพยาบาลครับผมได้เห็นภาพนะครับความห่วงใยของลูกเมียของพี่น้องทหารที่ได้รับบาดเจ็บและได้รับการรักษาตัวในครั้งนี้นะครับผมได้เห็นแววตาแห่งความใจสู้ของทุกคนนะครับผมได้เห็นบาดแผลและร่องรอยสะเก็ดระเบิดและความบาดเจ็บมากมายจากพี่น้องทหารที่นอนในแต่ละเตียงเอาตรงๆครับทั้งสะเทือนใจทั้งปลาบปลื้มใจแอบน้ำตาซึมครับผมเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมจะต้องมีทหารไทยเอาไว้ปกป้องชาติครับดังนั้นนะครับคุณได้เห็นภาพเหล่านี้แล้วคุณได้เห็นภาพแห่งความเสียสละความยิ่งใหญ่ของหัวใจพี่น้องทหารไทยเหล่านี้แล้วผมฝากให้ทุกคนนะครับส่งกำลังใจให้พี่น้องนะครับที่อยู่ที่ตะเข็บชายแดนเป็นกำลังใจให้พวกเขาและขอให้สถานการณ์ทุกอย่างทุเลาเบาบางจากหนักเป็นเบาและขอให้เหตุการณ์ทุกอย่างยุติลงในเร็ววันนี้ด้วยเถิดครับ
ตรงนี้คือพี่น้องทหารที่
อันนี้ก็เป็นหอผู้ป่วยราชการสนามของโรงพยาบาลค่ายสุรนารีนครราชสีมา ซึ่งก็ตอนนี้รับดูแลผู้ป่วยที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนาม ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ก็ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยในฐานะที่เป็นโรงพยาบาลทหารของกองทัพภาคที่ 2 แล้วก็จะรับดูแลวีรบุรุษทุกๆคนให้ดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถให้ทุกคนได้รับการดูแลรักษาที่ดีมีความปลอดภัยนะฮะแล้วก็สามารถกลับไปปฏิบัติหน้าที่ราชการได้
ขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ
เรากำลังจะไปเยี่ยมนะครับ วันนี้พระอาจารย์ต่อนะครับ รองเจ้าวาดวัดแจ้งในนะครับ
เนี่ย
เป็นตัวแทนหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ
หนุมานไง
ในการเดินทางมาให้กำลังใจกับพี่น้องทหารกล้าวีรบุรุษของเราครับ
มอบผ้ายันให้ลูกนะ
อาจารย์มอบขลังครับ
ครับ
อาจารย์มอบขลัง
อาจารย์
ขอบคุณมากๆนะลูก
อาจารย์มอบนี่ขลัง
ไอ้โดนอะไรมา
โดนสะเก็ดระเบิดครับ
อ๋อตรงนี้ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ อ้าว
โอเคพี่สุดยอด
อาจารย์มอบอันนี้เป็น
ขอไปเลยครับ
เสื้อปิดตา มหาอุปิทักษ์ไทยด้านหลังเป็นประเทศไทยลูกนะ นี่ประเทศไทยอันนี้มอบไว้ให้ ไปรบอีกก็ต้องใส่นะ
ครับ
สาธุ สู้
ต่อเลยครับอาจารย์
เสื้อ ยันนี้เป็นยันสายหลวงปู่ศิลา มอบให้ลูกนะอ้าวสาธุให้สมเด็จรุ่งเรืองนะแล้วก็ขอบคุณที่ปกป้องชายแดนเรา
ขอจับมือฮีโร่หน่อยครับ สุดยอดน้อง
เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ครับ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
โอ้โห
พี่น้องที่ดูอยู่นะครับ เรากำลังให้กำลังใจพี่น้องทหาร
หายแล้วใส่ไปรบเลยนะ อันนี้ปัจจัยนะหลวงปู่นะลูกนะ
ครับ
ไอ้โดนอะไรมา
โดนยิงเข้าที่ฝ่าเท้า
โอ้มันยิง
ที่ฝ่าเท้า
ตรง
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ที่พันมาว่าโชคดีไม่โดนจุดสำคัญ
แคล้วคลาดปลอดภัยนะ
ครับ
แข็งแรงแข็งแรง
นี่
โอเค
นี่ครับ
ปัจจัย
กำใจเล็กๆน้อยๆจาก
หลวงปู่นะโชคดีแล้วก็หายไวนะลูกนะ ไอ้โดนอะไรมา
โดนเป็นแรงอัดระเบิดครับ
อัดแรงไหมแรงไหม
แรงอยู่
กระเด็นเปล่า
ครับ
กระเด็นเลยวะ
ครับ
เอาไม่เป็นไรมากสาธุนะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ลูกนะ สาธุ
น้องอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ19ครับ
19โอ้โห
สมัครมา
สมัครใจมา
สมัครมาไปปกป้องชาติตอนวัยผม19ผมยังคิดไม่ได้แบบนี้เลยนะ
สู้ๆนะ เอาดีแล้วเสียสละ
เข้มแข็งนะน้องนะ
อันนี้ได้ของจากในหลวงทั้งหมดเลยนะ
ได้ครับได้ครบ
โอ้
จากกันพระราชทาน แล้วก็บาง
อันนี้จังหวัดไหน เพชรบูรณ์ โดนอะไรมา
ระเบิดมาแบงอัดระเบิด
โอ้แล้วระเบิด
ครับ
อายุเท่าไหร่
เลยพี่
23 ปี
23 ปี
ครับ
กล้าหาญมากน้องกล้าหาญมาก
อันนี้พยัน มอบให้นะ
ครับ
พยันมอบให้
ปัจจัยจากพวกเราครับทีมงานลูกศิษย์ ครับ
ปัจจัยหลวงปู่นะลูกนะปู่ศิลาฝากความห่วงใยมาให้ทหารกล้าทุกคน
ครับ
ที่เสียสละเพื่อแผ่นดิน
ครับ
นะลูกนะหลวงปู่ท่านรักแผ่นดินมากก่อนที่จะเกิดการสู้รบหลวงปู่ท่านนำปัจจัยก้อนหนึ่งไปมอบให้ 2 ล้านท่านเหมือนท่านรู้ก่อนว่าจะเกิดเลยว่าแม่ทัพต้องการจะต้องใช้เงิน
หายเร็วๆนะพี่นะหายเร็วๆนะครับเข้มแข็งเข้มแข็ง
โดนแรงอะไรมา ระเบิดป่ะ
เชิญเลยพี่มอบ
อ๋อสะเก็ดลูกคออ๋อ บนคอ อ้าวมอบให้เป็นกำลังใจนะ
ครับเชิญเลยครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญครับพี่ช่วยกัน
ไม่จะกล อ่ะ
ช่วยกันพี่เป็นตัวแทน
มอบเลย
มอบให้เลยเพราะว่ายังไงก็
ของหลวงปู่ศิลาฝากมานะ
มาในนามศิษย์หลวงปู่อยู่แล้วครับ
ครับหลวงปู่จะฝากมาให้ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป มาหายแล้วก็กลับไปสู้นะ <laughs> สู้ๆโดน แรงระเบิดปืนคอ
ครับ
กระเด็นไหม
ส่วนใหญ่ จะเป็นระเบิด ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นจากแรงระเบิด
หรือว่าหลับลงไปแล้ว
หลับลงไปเลยเหรอ
แต่ว่าจะเป็นระเบิดชนิดไหนถ้า
มันตู้มมา
ตู้มาก็ร่วงครับ
นอกระดับอัดแรงระเบิดดังมากถ้าโดน
เสียงระเบิดดังมาก
อ๋อ
หูแตกได้เลยอ่ะ
ได้
แก้วหูแตกก็เลยนะ
แรงอัดนี่ถ้าเกิดลูกใหญ่ๆนี่ก็ตายได้เลยนะ
เข้มแข็งเข้มแข็งนะโอเค
เสี่ยงภัย
หายเร็วๆนะน้องนะ
คนสุรินทร์ด้วยนะ
เหนียวอยู่แล้วด้วยโอเค
อยู่จังหวัดไหนนี่
อยู่อุดรครับ
อ๋ออยู่อุดรคนอุดรเหรอ
ครับ
อันนี้ยันกันปืนกันกระสุนด้วย
ครับ
หายแล้วไปหลบตอนเนี่ยเด้อ
ครับ ไปอยู่แล้วครับ เต็มที่ครับ
เต็มที่นะอันนี้โดนอย่างว่า
ครับ โดนลูกคอกำลังสิเข้ายึดครับ พอดีช่วงกำลังสิเข้ายึดลูกคอมันลง
จากมือไปอยู่จากมืออยู่
4 มื้อ
ลูกค้อนมาจากลูก
โอ้ หลายครับ นับบ่ได้ครับ
บ่
ครับ
มันกระแทกใจเขาเลยบ่
ครับ เราที่เขายึดมันก็ยิงปืน
มันก็ยิงใส่มาเลย
ครับ
อ๋อสลบไหม
ไม่สลบครับ
แล้วโดนอะไร
กระเด็นลอยไปกระแทกก้อนหินครับ
อ๋อเฮ้าเนี่ยกระเด็น
ครับ
โดนแรงระเบิดมันนะ
ครับ
นี่นะครับแขนซ้นหนึ่ง
มัน
ครับ ผิดรูป
ในหนังแบบว่ากระเด็นกระเด็นอย่างนั้นเลยเนาะ
อ๋อ แขนซ้นผิดรูป
ครับ
แบบกระเด็นแล้วก็ลอยแล้วก็กระแทกแล้วแขนก็เลยบิดผิดรูป
ที่หลวงปู่ศิลา
ครับ
หลวงปู่ศิลามอบปัจจัยมาให้นะ
ครับผมปัจจัยเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
จากคณะศิษย์หลวงปู่ศิลาครับ
ฐานะลูกศิษย์หลวงปู่นะ
ครับ ขอบคุณครับ
หลวงปู่เป็นห่วงเด้อ
หายหายหายใช่ไหมครับ
เอ้าหายแล้ว
เข้มแข็งนะพี่นะเข้มแข็งนะ
<laughs> วิ่งเลยมืออื่นน่ะ
ครับพี่
ไม่มีพี่จะไม่มีใครปกป้องพี่น้องชาวบ้านนะครับ77 ล้านคนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ภารกิจพี่ยิ่งใหญ่มากครับนี่คือประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยครับ
หายเร็วๆนะพี่นะ
หายเร็วนะครับขอบคุณครับ
หายไวๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลวงพ่อเป็นการในนามลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาปัจจัยมอบให้จากคณะหลวงปู่นะลูกศิษย์หลวงปู่ไว้ นะ อันนี้โดนแรงระเบิดเหมือนกันไหม บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่บุรีรัมย์ครับ
ไปรบอยู่ที่จังหวัดอะไรมา
อยู่ที่สุรินทร์ครับ
อ๋ออยู่ที่สุรินทร์
ครับ
แรงระเบิดเหมือนกัน
ครับ
<laughs> เอาหายเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆนะ
ครับ ผม
หายไวๆนะ
ครับ
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
ได้มาเห็นภาพพี่น้องทหารนะครับที่สู้เพื่อปกป้องแผ่นดินภูมิใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการมาให้กำลังใจทหารกล้าทุกท่านในวันนี้
แล้วก็ตัวผมนะครับโปรยุงรวมถึงพี่อาจารย์ป่านะครับขอเป็นตัวแทนของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับในการนำปัจจัย 200,000 บาท มามอบให้แก่เหล่าวีรบุรุษทหารกล้าในวันนี้ตามดำริของหลวงปู่นะครับนี่คือความปลาบปลื้มใจของชีวิตเรานะครับและสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันขอบคุณนะครับที่ช่วยกันประมูลเหรียญพหูรมานจนเราได้ปัจจัยนะครับมามอบให้กับพี่น้องทหารในวันนี้นะครับยังไงนะครับลูกเพจทุกคนรวมทั้งผมและพี่อาจารย์ป๋าขอเป็นกำลังใจให้กับวีรบุรุษทหารไทยที่คอยปกป้องชาติของเราทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดจากอุปสรรคภัยพานทั้งปวงครับสาธุครับ